สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beer benja นะคะ วันนี้ beer benja จะพาทุกคนมาดูหิมะยามเช้า ตอนนี้หกโมงเช้านะคะ อากาศก็จะมืดๆหน่อยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่จ้า หิมะตกเมื่อคืนนี้ เมื่อวานก็ตกนะคะ ตกนิดเดียว ตอนนี้ตกตอนคืนเยอะมากเลย เห็นไหมทุกคนค้างอยู่บนต้นไม้ ต้นสนนะคะนี่ค่ะ ดูสิทุกคน สวยมากเลยอะยังกับปุยนุ่นเลยนะคะ นี่คิดว่าหิมะจะหยุดตกแล้วเนาะ ก็ไม่หยุดนะ นึกว่าจะเป็นหน้าฝนแล้ว ตอนนี้ก็ยังเป็นหิมะอยู่ค่ะ นี่จ้า เดี๋ยวจะพาดูความสวยยามหกโมงเช้านะจ๊ะ ของหิมะตกค้าง หิมะค้างอยู่บนต้นสนนะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ตอนหกโมงเช้านะคะ ก็อาจจะไม่เห็นหน่อยนะ สวยมากเลย ดูสิ ก็ยังเหมือนรู้สึกว่าหิมะก็ยังร่วงหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะจับหิมะให้ดู เย็นมากเลยนะ ดูสิ น่ากินมากเลยอะหิมะทุกคน ดูนะ หิมะน่ากินมากเลยอะ ปั้นตุ๊กตาไว้ตรงนี้ จะปั้นตุ๊กตาหิมะตรงนี้ ขา อุ้ย แขนร่วง อุ้ย <laughs> แขนคอยจะร่วง เอาแค่นี้ก็แล้วกันเนาะ หิมะไม่มีลูกตากับปากเลย ใช้อะไรทำปากทำตุ๊กอีน่า ชิ้น โอ้ย มีปากไว้ก็จะตาร่วงแต่ แขนก็จุลุจุลุ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใช้อะไรทำลูกตาดีนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะลูกตาเขาอยู่ข้างในนี่ก็ได้เนาะเนี่ยเนื้อนี่ อุ้ยขวดน้ำล้ม โอเคค่ะ เช้านี้บ๊ายบายนะคะ กับคลิป ความงามของหิมะนะจ๊ะ